สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครูอ้นจะมา แนะนำวิธี ง่ายๆในการจัดเรียง อันดับของนักเรียนนะครับ เดี๋ยวสมมติเราจะ ต้องมีข้อมูลขึ้นมาก่อนก็คือ เดี๋ยวผมจะใช้ 3 คอลัมน์ คอลัมน์แรกนะครับ A นี่เดี๋ยว ให้เป็นเลขที่ของเด็กก่อนก็ได้ครับ ก็ พิมพ์ลงไปเลขที่ คอลัมน์ที่ 2 อันนี้ ก็เป็นคะแนน ครับ และคอลัมน์ที่ 3 อันนี้ก็คืออันดับที่ที่นักเรียน ได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ โดยเอามาจาก คะแนน เราก็ค่อยไปประยุกต์เอาได้ก็คือ ใช้ เกรดเฉลี่ย มาจัดอันดับก็ได้ เพราะจริงๆแล้วเราก็ต้องใช้เกรดเฉลี่ยมาจัดอันดับนะครับ ทีนี้อันนี้เดี๋ยวผมจัดให้สวยงามเฉยๆ เลขที่เอาสัก กี่คนดีสัก15คน 15 คน โอเค ทีนี้ คะแนน เดี๋ยวผมสุ่มใส่มั่วไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคะแนนบางคน ซ้ำกันด้วยก็แล้วกัน จะได้ มี หลากหลายหน่อย โอเค เดี๋ยว เอาคะแนนตกมั่งดีกว่า โอเคนะครับ ทีนี้วิธีจัดเรียงอันดับ ง่ายๆเลยก็คือ 1 เลยคลุมแถบ ในบริเวณข้อมูลที่เราจะเอามาจัดเรียง มี2คอลัมน์นะครับ ก็คือเลขที่อันนี้เรียงอยู่แล้ว แล้วก็คะแนน ทีนี้เราจะเรียงอันดับคะแนนนะครับ จากมากลงมาหาน้อย ตรงส่วนเลขที่เนี่ยก็จะ สลับไปตามกับอันดับคะแนนว่ามันอยู่ในระดับไหน ที่สำคัญนะครับ ดูตรงนี้ตรงที่เป็น ในช่องที่สีไม่เหมือนเพื่อนในบริเวณที่เราคลุมแถบดำคลุมมาไว้เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า active cell เราก็ต้องเลื่อนตรง active เนี่ยให้มาอยู่ในบริเวณคอลัมน์ที่เราต้องการจะจัดเรียง วิธีเลื่อนก็พอเราคลุมดำอันนี้แล้วลองกด enter ดูครับ active cell นี้ก็จะเลื่อนไปตำแหน่งต่างๆ วนไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการ จะจัดเรียงโดยใช้คะแนนเป็นหลัก ก็ให้ active cell มาอยู่ใน ส่วนของคะแนน อาจจะเป็นตัวบนตัวล่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้อยู่ในคอลัมน์นี้แล้วกัน เสร็จแล้วก็ นี่ปุ่มนี้เลยครับ เรียงคะแนนจากมากมาน้อยเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย กดปุ๊บ ก็จะเห็นว่าช่องคะแนนเนี่ยมันก็เรียงจากมากลงมาหาน้อย พอเรียงลำดับได้เสร็จเรียบร้อย เราก็แค่มาใส่อันดับคนนี้ได้ที่ 1 คนนี้ได้ที่ 2 คนนี้ได้ที่ 3 นะครับ ก็ตามนั้นง่ายๆใช้วิธีล่างก็ได้ แต่ที่สำคัญคืออันนี้อาจจะต้องมาเช็คดูเองอีกนิดหนึ่งว่าใครคะแนนหรือตัวเลขเท่ากันมั่ง เช่น อันนี้มาตึ๊ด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 มี 68 2 คนนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นที่ 8 ที่ 9 ก็ควรจะให้ที่ 8 เท่ากัน หรือจริงๆ ถ้าเราไปดูเปรียบเทียบกับอย่างอื่น เช่น ถ้าเราจัดลำดับจากเกรดเฉลี่ยดันเท่ากัน เราก็อาจจะไปดูคะแนนก็ได้ว่าใครมากก็ได้ที่มาก ใครน้อยก็ได้ที่น้อยนะครับ แต่นี้ในกรณีผมให้เท่ากัน58 อีก 2 คนนี่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ที่ 11 2 คน แล้วก็มาที่ 13 มาที่ 15 คนสุดท้ายคะแนนตกพอได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเรียงกลับมาใหม่ว่าให้เลขที่ 1 ขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมือนเดิม เลขที่ 2 เลขที่ 3 เราก็คุมแถบทั้งหมด อันดับที่ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้การจะเรียงเลขที่ให้มันกลับมาจากน้อยไปหามาก 1 ลงมา 15 เราก็ให้ Active Cell อยู่ในช่องนี้เช่นสมมติว่าถ้าผมเลือกจากเนี่ย Active Cell มันดันอยู่คอลัมน์นี้ แล้วก็กด Enter ไปให้ Active Cell มาอยู่คอลัมน์แรกนะครับ พอได้แล้วก็มาตรงนี้เลยครับ เรียงจากน้อยไปหามาก กดปุ๊บ มันก็จะเรียงตามเลขที่เรียบร้อยจากน้อยไปหามาก1ถึง15 ทีนี้คะแนนกับอันดับเนี่ยมันก็จะพลิกกลับขึ้นมา ตามแต่ว่ามันเป็นคะแนนและอันดับของเลขที่เท่าไหร่นะครับ ก็เสร็จแค่นี้สุดท้ายเราก็เอาผลลัพธ์ตรงนี้นะครับเห็นชัดๆสีแดงเลย เราก็เอาผลลัพธ์ตรงนี้ไปกรอกก็แค่นั้นเองครับ โอเคครับ ก็ถือว่าน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ขอบคุณครับ เดี๋ยวข้างหน้ามาเจอกันเรื่องอื่นต่อ